คำเตือนนะครับ คลิปนี้มีคำหยาบเยอะมากนะครับ โปรดใช้สัญชาตญาณในการรับชมด้วยนะครับ สวัสดีครับ อยู่กับเกม PUBG MOBILE กับผมสกาวนะครับ คือตอนแรกไม่ได้กะจะอัดเกมนี้เท่าไหร่หรอก เพราะว่าผมเป็นคนที่กากเกม ไอเกมแบบนี้มากเลย เกมแนวยิงเนี่ย SPF ใช่ไหมอะไรสักอย่างอะ <coughs> ผมกระจอกมากเลย แล้วไปสะดุดตรงที่เข้า arena แล้วมันมี map ใหม่ครับ ห้องสมุด อย่างกับ PB นะ อย่างกับ PB เลยนะวันนี้ผมจะมาเล่นแล้วกันนะ ผมแค่อ่านลงเฉยๆแหละ ไม่ได้จะโชว์ว่าตัวเองกากแค่ไหนหรือจะโชว์เก่งหรอกนะ แค่อยากจะเล่นแบบเนี้ยอยากจะดูแบบว่ามันมีหาอะไรมั่งนะครับ โอเค ปืนที่ผมใช้ก็เป็นP90 นะครับ เป็นปืนรักเลย รักมาก I love you เลยนะ มากด4คนเลยนะครับ เอาเลย ไม่ต้องดูของมาดูอะไรนะครับ ว่าตรงจริงแล้วตัวผมกากมากเลยเนาะ สวย เฮ้ยมีโจลูโน่ด้วยยี่เค ชิบหายละ Go Experience Go นะ กูยิงให้เป็นเลเควมเลยสัตว์ <coughs> ฮัลโหล มาปุ๊บ อ๋อ ยังไม่ยิงนะฮะ ปึ๊บปึ๊บไม่ได้จับ ไม่ได้เล่นนานนะ ไม่ได้เข้ามาเป็นเดือนแล้วเนี่ย
Team match, let's go.
โอเค โอ้ห้องสมุดว่ะ โอ้สุดยอด
First point for the red team.
เฮ้ยเฮียก็ เฮ้ย จะปั๊บปั๊บยิงได้ โอเค ยิงไม่โดน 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 <laughs> เฮียแล้วกู
Cover me!
ได้เพื่อนได้ ได้เลยเพื่อน โอเค
Expired!
เดี๋ยวเฮ้ย มันเปลี่ยนการควบคุมให้ผมอะสเปรย์สเปรย์สเปรย์ <coughs> เฮียแล้วเพื่อน
No mercy!
เฮียเพื่อนโอ้โห สุดยอด ฝั่งนู้นมันกาหรือกูเก่งเกินไปวะเนี่ย เอ้า อุ๊ยอุ๊ยเจ็บเจ็บ อุ้ยหูอื้อหูอื้อ ว้าข้าตาย โหสุดยอดอะผมฆ่า3ตัวแล้วอะ โดยการยิงมั่วๆเนี่ย <coughs> โอเค ไปเอาคุณลงมาข้างล่างเลย โอ้ศัตรูอยู่ตรงนู้นศัตรูอยู่ตรงนู้น ไปไหนละไปไหนละ โดดไปดิโอเค โดดไปดิ โดดไม่ได้โอเคเฮ้ยได้ละ สวยเพื่อนเอาเลย โอเค เฮ้ยมันไม่ตายอ่ะมันไม่ตายอ่ะ โอเคเดี๋ยวเปลี่ยนระเบิด ระเบิดตรงไหนอะ ระเบิด เดี๋ยว หันเอียงโอเคเอียง เฮ้ย โอเค <laughs> การสู้แบบนี้เรากูชอบจริงเลย เฮ้ยไม่โดนเลยโอ้โหไม่โดนเลย โอเคไอ้โอ้เจ็บนะเจ็บเหมือนกันนะทุกคน เอาละ นี่เขาละ อย่ายืดอย่านั่งยิงดิโถ ชิบหายแล้วกู มันมาแล้ว อยู่นี่อุ้ย เฮ้ยอย่านั่งยิงอย่านั่งยิงอย่านั่งยิงโอ้โหกูเกือบตายเฮีย อ้าว7 คิวเอง ไม่ต้องห่วงเพื่อนนะข้างล่างกูเป็นคน ฮึบ สวยเพื่อน เอาเพื่อนตายไม่สวยละเพื่อนตาย แล้วครับโดดโดดดิโอ้โหมึงจะโดดเอียงทำขำอะไรวะเฮ้ย คนตรงขวา แต่กูจะไปซ้ายเพราะกูกลัว ไปข้างหลัง เอาเพื่อน เสียงอยู่ตรงไหนวะเอาตรงนี้ เฮ้ยเพื่อนไอ้ข้างหลัง แม่งไปนู่นละ เฮ้ยเพื่อน ไปไหนละ เฮ้ย เข้าหัวเฮ้ย เฮ้ยมันดีดมันดีดโอ้โหดีจังเลยล่ะ โหดีด
Killing spree for the blue team!
ดีดมาก ดีด มาก
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
โอเคฮะเราได้11ตัวละ เพื่อนชอบไปตายกันฮะผมจะโทษเพื่อนอย่างเดียวนะโหสุดยอด scope สุดยอดเลยอะ scope อะไรกันนี่
Reloading!
โอเคฮึบ โอ้เพื่อนตายอีกแล้ว
Cover me!
เฮ้ยตรงนู้น โอ้ยกูโดนโอ้ยเหี้ยละ มันอ้อมหลังมันอ้อมหลัง มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน เพื่อนเพื่อนฆ่าแล้วเหรอ เฮ้ย เฮ้ยชิบเอ้าไอ้เหี้ยอยู่ดีกูก็โดดเองคืออะไรเฮ้ยอยู่ตรงนี้ โอ้ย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  มันดีดเกินนะครับ มันไม่เปลี่ยนปืนให้กูด้วยนะ ปืนชิ้นนี้โคตรดีดเลยไอ้สไน QBZ ใช่ไหม เฮ้ยเฮ้ย เชี่ยละ
The blue team is about to win!
มันนอกไอ้เหี้ยตายแล้วล้มเลยเหรอ เฮ้ยขวาไม่ใช่โคมไฟ ไอ้เหี้ยสเต็ปแม่งอะไรกัน โอเคโอ้โหยิงยากชิบหายเลย เฮ้ย มันยิงกูจากตรงไหนอะ ว้ายเข้าซ้ายกูอีก เพื่อนเราจะแพ้แล้วเพื่อน พวกนายทำอะไรกัน สวยโอเค
Killing spree for the red team! Clear!
โอเค เฮ้ย กูได้ขายเฮีย โอ้โหโยกหลบพอดีด้วย
Kill!
โอเค โอ้โหลูกซองคุณคิดยังไงกันอยู่ครับเนี่ย โอ้โหลูกซอง <laughs> คิดอะไรกันอยู่ PUBG คิดอะไร
Reloading!
แม่งเอ้ยลูกซอง นี่กูเอียงขวายิงเลยเป็นไง โอ้โหลูกซองครับ และยังลูกซองให้กูอีกไม่เอาไม่เอาไม่ต้องการลูกซอง โอเค ผมประจันบานเลยแล้วกันนะฮะ ไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ยลูกซองพ่อมึง ขวาเจอฮึบ โอ้ลูกซองโคตรเบาลูกซองโคตรเบาฮัลโหล
Cover me!
โอ้โหลูกซอง PUBG ครับถ้าคุณดูเกมผมแล้วฟังอยู่ ผมจะด่าพ่อคุณนะครับ โอ้ยโคตรเบาเลยเฮ้ย โอ้โห เฮ้ยเนี่ยแล้วมึงไม่เปลี่ยนปืนให้กูจริงงี้ไอ้เหี้ยกูหัวร้อนนะเนี่ย กูไม่เคยเล่นเกมนี้
Team victory.
เอ้าชนะเฉยสวยโจโลโน่กูบอกแล้วไงเรคเวียมอ่ะคือทุกสิ่งทุกอย่างเว้ย18ตัวเลย แล้วดูลูกสองโง่ๆกู โอ้ นะครับ สวยมากนะ ก็จบกันแล้วนะครับสำหรับ PUBG Mobile 4v4 Map ห้องสมุดนะครับ ไม่ นะครับ จบแล้วไอ้เหี้ยคุย พ่อมึงลูกซองไอ้สัตว์กูสู้ไงอ่ะอีกตาหนึ่งมา ไอ้เหี้ยติดขอบ เป็นไงล่ะ แม่งแล้วให้กูมาได้มินิด้วยนะ มากูสเปรย์มินิให้ดูนะครับ ไอ้เหี้ยสเต็ปกูไม่เท่ามัน อุ้ยโอ้โหเลือดเหลือหนึ่ง เฮ้ยมันไม่ตายทีวะ เฮ้ยกูโดนเอ้าโหจากข้างหน้าเลย โอ้โห เฮ้ยดู อ้าฮ่าเป็นไงล่ะสัตว์ โอ้โหลูกซองอีกแล้ว ลูกซองคิดยังไงกูอยู่ครับเนี่ย
Blue team victory.
ชนะทีผมได้12 คิวเองอะ คือตอนที่ผมไม่ได้อัดเนี่ยผมได้8 คิวแบบโหรวดเลยนะฮะต่อเนื่องกี่นานอันนั้นไม่รู้อาจจะไม่ได้ละแต่โหดอยู่นะ ต่อเนื่อง4นะฮะ ก็ไปละเจอกันใหม่